กลับมาอีกช่วงของเวทีชาวบ้านครับคุณผู้ชมครับจากลพบุรีของผู้ใหญ่สมนึกนะครับเราจะมาที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมามาที่บ้านซับใต้ตำบลพญาเย็นที่นี่มีวิถีชีวิตของคนคนหนึ่งครับที่น่าสนใจอยากนำเสนอในเวทีชาวบ้าน ในอดีตนั้นเป็นข้าราชการอยู่ที่กรมผังเมืองที่กรุงเทพมหานครจบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แต่ถึงจุดเปลี่ยนแห่งชีวิตตัดสินใจละทิ้งชีวิตในเมืองมาใช้ชีวิตในชนบทที่อำเภอปากช่องที่โคราชนี่เป็นเวลา 15 ปีที่แล้วครับที่สิ่งแวดล้อมที่นี่ที่สวนฝากดินคงไม่ได้ปรากฏลักษณะเช่นนี้ 15 ปีที่เปลี่ยนไปสภาพแวดล้อมของสวนฝากดินนั้นอุดมสมบูรณ์ขึ้นมากครับดังที่เราได้เห็นอยู่ในขณะนี้ในอดีตเมื่อ 15 ปีมีเพียงบ้านหลังนี้หลังเดียวครับที่อยู่กลางทุ่งโล่งแต่วันนี้สภาพแวดล้อมที่นี่สมบูรณ์มากเลยทีเดียวเราไปดูคุยกับเจ้าของสวนฝากดินกันเลยครับ อ้าวพี่ปอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหทำอะไรควันโฉมงโฉงเฉงอยู่เลยครับ
กำลังจะหุงข้าวพอดีเลย เอ๊ะนี่มาดูฤกษ์ดูยามป่ะคะ
<laughs> มาได้เวลาใกล้เที่ยงพอดีครับ
ครับ <laughs> ใช่ใช่ เดี๋ยวทานข้าวกับพี่ได้เลยพี่กำลังจะหุงข้าว
โอ้โห นี่ยังใช้เตาฟืนอยู่เลยเหรอครับ
ค่ะข้าวแดงด้วยนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ข้าวแดงสีเองฮะเป็นข้าวค่ะใช่ใช่เป็นข้าวแดงข้าวแดง
สีเองด้วย โอ้โห น่าสนใจมากเลย
แต่เราแต่ทานด้วยกันนะคะ
ผม ครับครับผมเคยได้อ่านหนังสือชีวิตของพี่ปอนนี่น่าสนใจมากเลย พี่ปอนจริงๆก็ไม่ใช่คนที่นี่ เป็นคนที่ไหนนะครับ
เป็นคนปักใต้โดยกำเนิดค่ะจังหวัดชุมพรค่ะอำเภอหลังสวนค่ะ
อืม เรียนร่ำเรียนจบทางด้านไหนมาครับพี่ปอน
จะบอกยิ่งตลกอย่าเลยมาอยู่ที่นี่เรียนสังคมวิทยาค่ะจบปริญญาตรีจากสังคมวิทยาธรรมศาสตร์ค่ะ
อ๋อ
เรียนสังคมวิทยาและมานุษยวิทยาค่ะ
อ๋อ เอ๊ะคนที่จบสังคมวิทยาเนี่ยส่วนใหญ่เขาไปทำอาชีพอะไรกัน
เขาก็จะอยู่ในเมืองกันที่แน่ๆนะดู
ฮะ
อาจจะเป็นทำวิจัยเกี่ยวกับภาวะทางการเมืองสังคมในเมืองนะคะ
ครับ
หรืออาจจะไปวิจัยผู้บริโภคให้กับบริษัทต่างๆว่าเอ๊ะคนในสังคมเขาชอบสินค้าอะไรกันเนาะ
อืม ไปดูพฤติกรรมของคนในสังคม
<laughs> ใช
อ๋อแล้วพี่ปอนไม่ไปทำงานอย่างนั้นเหรอ
่ อ่า
เคยทำไหมฮะ
ใช่พี่เคยเป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สังคมนะคะที่สำนักผังเมืองค่ะสำนักผังเมืองกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ครับ อืม อืม
ก็แต่เผอิญโชคดีที่ว่าในฐานะนักวิเคราะห์เนี่ยเขากลับคือให้อยู่ที่ผังชนบท
ครับ
ก็ได้ไปวิเคราะห์ชนบท ไปไปไปหลายจังหวัดจนชอบค่ะ
ครับ
ชอบว่าอุ้ยจริงๆแล้วอยู่ชนบทน่าอยู่กว่า
อ่า
<laughs> แล้วเราก็พื้นเพอยู่ต่างจังหวัดมาก่อนนะคะที่ชุมพรเนี่ย
ครับ
เป็นลูกชาวประมง ก็เลยไอการอยู่บ้านนอกนี่มันเป็นแรงดึงดูดใจนะมันน่าจะมีความสุขกว่าในเมืองนะ <laughs> อยู่กับต้นไม้ต้นไร่กับท้องทุ่งนาน่าจะดีกว่าตึกรามบ้านช่อง
อืม ครับ อืม ครับนับมาถึงวันนี้เนี่ยตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอย่างอยู่ชนบทนี่กี่ปีแล้วครับ
<laughs> ก็เลย ออกมาตั้งแต่ปี 2527 ค่ะ 27 49 22 ปีแล้วนะคะ
22 ปีแล้ว
22 ปีแล้วค่ะ
โอ้โหใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างนี้มาโดยตลอด
ค่ะค่ะ
นี่ต้องถามแล้วว่าวิธีการใช้ชีวิตเนี่ยไม่ใช้ เตาแก๊ส ไม่ใช้เตาถ่านใช้เตาฟืน
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้มีความหมายนัยยะยังไงครับ
คิดว่า ตอนที่เราอยู่กรุงเทพเนี่ยเราคิดว่าสิ่งแวดล้อมมันไม่ค่อยดีนะคะและหลายๆอย่างมันห่างไกลธรรมชาติ
ครับ อืม
ก็เลยคิดว่าถ้าเรามาอยู่บ้านนอกเนี่ยหนึ่งเราจะ ปลูกผักกินเองแล้วก็ไม่ใช้สารเคมีนะคะ
อ่า ครับ
ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีไม่ฉีดยาฆ่าแมลง
อืม
แล้วก็เราก็จะใช้พลัง <coughs> ที่เราสร้างเองให้ได้พลังงานนะ
ฮะ
คือใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ที่เราปลูกสร้างเองเนี่ยได้เยอะที่สุดให้เยอะที่สุดนะคะ
อ่าอ่า
ถ้าสังคมเมืองคือสังคม ปลั๊กไฟนะคะ
ครับ
คุณต้องมีไฟฟ้า
ฮะ
ถ้าไฟฟ้าดับนี่คุณไม่ได้กินข้าว
หมดทุกอย่างเลยทั้งกาต้มน้ำทั้งหม้อหุงข้าวไฟฟ้า
นะ ค่ะ ใช่ใช่
ทั้งแสงสว่าง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทีนี้เราก็เอ๊ะถ้าเราไม่ต้องพึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยถ้าเราใช้ฟืนหุงข้าวเนี่ยพลังงานหุงต้มเรามีเองฮะทำความอบอุ่นถ้าหน้าหนาวจะต้มน้ำอาบก็ฟืนเหมือนกันค่ะ
ครับ อืม โอ้โหนี่หม้อดินนี่ก็ต้องไปหม้อหุงข้าวนี่ก็ต้องเป็นหม้อดิน
ใช่ค่ะแล้วก็ข้าวเท่าที่หุงให้ใครแต่ใครทานเขาบอกมันก็อร่อยกว่าด้วยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็นักโภชนาการก็บอกว่าความเป็นหยินเป็นหยางเนี่ยก็พอดีนะคะข้าวที่อาหารที่ทำกับหม้อดินเนี่ยค่ะ
ครับ นี่ถ้าหม้อหุงข้าวหุงเสร็จแล้วทำอะไรต่อเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ฮะ
ก็เดี๋ยวก็ทำอาหารนี่เพลินเมื่อกี้แขกมาเยอะเดี๋ยวขออนุญาต
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยฮะโอ้ยเดี๋ยวผมย้ายสิ่งนี้ก่อน
ขอ ไม่อันนี้ต้องใช้นี่ก็เป็น
ฮะ
ทรัพยากรเหมือนกันอันนี้
อะไรฮะนี่มัน
ไม่ใช่ขยะนะเป็นทรัพยากรนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
คุณเห็นนี่เป็นขี้เถ้าที่ได้จากเตา
มันก็ต้องเอาไปทิ้งสิฮะ
มันเหมือนขยะนะแต่เราไม่เรียกมันขยะเราเป็นทรัพยากรค่ะทรัพยากรคือยังใช้ประโยชน์ได้อยู่
ครับ อ๋อ แล้วเอามาทำอะไรฮะขี้เถ้า
เดี๋ยว อันนี้ในไหนี่นะคะเป็นน้ำขี้เถ้านะคะ
ครับ
ที่พี่เนี่ยจะไม่ได้ใช้น้ำยาล้างจานที่เป็นสารเคมีค่ะ
ครับ
พี่ก็จะเอาขี้เถ้าเนี่ยที่ เราได้จากเตาเนี่ยค่ะ
ครับ
มาใส่เดี๋ยวพี่ขอ พี่ก็ใช้อันนี้ล้างภาชนะแล้วก็ ก็จะ ดับกลิ่นคาวนะคะแล้วก็ทำให้ใสสะอาดแล้วก็ไม่มีสารตกค้าง
ครับ อ๋อ
ใช้ได้ดีแล้วก็ไม่มีกลิ่นของสารเคมีนี่วิธีทำนะไอ้ที่เมื่อกี้คุณจะเอาของพี่ไปทิ้งนี่นะคะ
ครับ <laughs> ตายแล้วผมไม่ทราบเรื่องเลย
เนี่ยค่ะ โทษนะคะเดี๋ยวมีฝุ่นนิดหน่อยหลบนิดนึง
อ๋อเทลงเลย
ค่ะเทลงไป
ครับ
แล้วเราก็เพียงแต่เติมน้ำ
ไอ้น้ำขี้เถ้าเอามาล้างจานได้เหรอครับ
ค่ะคือ ตอนที่มาอยู่บ้านนอกนี่ก็ทราบว่าคนบ้านนอกเนี่ยแต่เดิมเขาใช้น้ำขี้เถ้าล้างจานพออย่างนี้นะคะเราก็ไว้ให้ตกตะกอนค่ะจนมันใสแล้วก็ฝุ่นข้างบนนี้เราก็ช้อนทิ้งไปนะคะนี่เราก็ไป
ครับ อ๋อ
แต่เราใช้ที่ใสแล้วเนี่ยค่ะ
ครับพอดีมีจานพอดีเลย
ล้าง ค่ะ
เมื่อกี้ทานกาแฟกันก่อน
ค่ะ ก็ อันนี้ก็
ใยบวบนะฮะ
ใยบวบสำหรับขัดโดยธรรมชาติเดี๋ยวพี่ขอ
ครับ อือหือ
แล้วก็น้ำขี้เถ้าเนื่องจากมันไม่มีสารตกค้างและไม่มีฟองนะคะเราจะประหยัดเพราะเราจะใช้น้ำในการล้างน้อยนะคะ
ครับ
พอล้างขั้นตอนน้ำขี้เถ้าเสร็จแล้วก็ล้างน้ำสะอาดอีกหนึ่งครั้งก็ใช้ได้เลยค่ะ
พี่ปอนครับก่อนที่จะตัดสินใจมาใช้ชีวิตตรงนี้เนี่ยใช้เวลาศึกษาหรือศึกษาเรื่องอะไรกันบ้าง
จริงๆแล้วชอบธรรมชาติตั้งแต่เด็กๆนะซึ่งคิดว่าคงไม่ค่อยต่างจากหลายๆคนใช่ที่อยากที่พิสมัยธรรมชาติ
คนทั่วไปนะฮะ ครับ
ก็ฝังใจตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่ได้อยู่จริงเพราะตอนเด็กๆอยู่ในตลาดอยู่ในเมืองนะคะ
ครับ
ก็อาศัยอ่านหนังสือเอาอ่านหนังสือแล้วก็ประทับใจเล่มหนึ่งคือ <coughs> หนังสือแปลค่ะชุด คิดว่าเป็นอเมริกันยุคบุกเบิกนะคะชื่อหนังสือแปลชื่อบ้านเล็กในป่าใหญ่ค่ะ
อืม
แปลโดยคุณสุคนธรส คนเขียนเขาชื่อลอร่าอิงกาไวเดอร์เขาจะเล่าถึงครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูกแล้วก็อยู่ในป่าเนี่ยค่ะบ้านเล็กในป่าใหญ่
ครับ อืม
แล้วก็ใช้ชีวิตพึ่งตนเองทุกอย่างทุกๆอย่างจริงๆนะคะอยู่ในป่าเนี่ย
อืม ฮะ
ก็แบบหลงใหลมากเลยเอ๊ะเราจะมีโอกาสใช้ชีวิตอย่างนี้บ้างไหมเนาะ
อา
แต่ตอนเด็กๆก็คิดว่าคงไม่หรอกมันห่างไกลเกินไปกับชีวิตกับความเป็นจริงของเราตอนนั้นนะคะ
ครับ
แต่พอถึงจุดหนึ่งที่เรียนจบทำงานและอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
ครับ
ก็พบว่าชีวิตในเมืองใหญ่เนี่ยไม่มีความสุข
อืม
แล้วก็เริ่มคิดว่าเราก็เป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะแล้วก็ รู้ว่าเราสามารถตัดสินใจเลือกอะไรที่ทำได้และไม่เบียดเบียนคนอื่นและความสุขของเราเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยตัดสินใจเอางั้นไปอยู่บ้านนอกดีกว่า
เออน่าสนใจครับผมเห็นป่าตรงนู้นน่าสนใจขอไปเดินดูหน่อยได้ไหมครับ
ความจริงมันก็ธรรมดานะคะ
แต่เมื่อ 15 ปีที่แล้วเนี่ยเห็นภาพ
<laughs> แต่เรื่องค่ะ
ที่สถานที่แห่งนี้สวนฝากดินเนี่ยมันแล้งมันโล่งหมดเลยนะครับพี่ปอน สร้างยังไงอะ15ปีเนี่ย
อืมค่ะตอนนั้นเป็นไร่ข้าวโพดแล้วก็มีเพื่อนที่มีความรู้เรื่องดินเรื่องอะไรมานะคะเขามักจะบอกว่าดินมันป่นเป็นทรายค่ะคือไม่มีไอ้พืชไม่มีอินทรีย์วัตถุในดินนะคะเป็นดินภาคอีสานคือดินเหนียวปนทราย
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
นี่เราก็นี่กำลังเราน้อยก็ใช้วิธีแบบอะไรปลูกขึ้นก็ปลูกปลูกไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ตายก็ไม่เป็นไรปลูกใหม่นะคะ
แต่ก็ยังมีมะม่วงที่ให้เห็น
อันนี้ก็พี่มาปลูกเองค่ะ
อ๋อแล้วต้นใหญ่ๆอย่างนี้ล่ะครับ
ก็ ต้นนี้ก็ปลูกเองแต่มันแล้วแต่ชนิดของพืชต้นใหญ่ที่สุดนี้เป็นทองหลางค่ะ
อ๋อ
ทองหลางที่เขาทานกับเมี่ยงคำเนี่ยค่ะ
ครับครับเป็นไม้โตเร็ว
ใช่แล้วก็เป็นพืชโปรตีนคือใบมันร่วงมาก็จะทำปุ๋ยให้เรา
อันนี้คือมีเป็นความตั้งใจในการปลูกด้วย
ตั้งใจค่ะเป็นไม้พี่เลี้ยงคือก่อนที่มะม่วงจะโตเนี่ย
อ๋อ
พวกไม้ผลมันจะอ่อนแอกว่านะฮะแล้วก็
ครับ
ต้องการน้ำต้องการความชุ่มชื้นแต่ถ้าที่เปล่าๆเนี่ยที่โล่งเวลาแดดมาก็เผาแผดเผาไปนะฮะแล้วก็ปลูกไม้โตเร็วเป็นพี่เลี้ยงคือบังก่อนให้ร่มเงานะ
ครับ ครับ อ๋อ
ทำให้ ไม้หลักของเราไม่สูญเสียน้ำมากนะ และขณะเดียวกันใบที่ร่วงลงมาก็จะเป็นปุ๋ย เป็นอินทรีย์
ครับ
สารให้พืช
ครับ
เป็นพืชตระกูลถั่วด้วยค่ะ
ในช่วงแรกของสวนฝากดินเนี่ย พืชผลก็ยังไม่มีให้กินให้อยู่เนี่ยตอนนั้นยังชีพด้วยอะไรครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารรายได้ใช้จ่ายเนี่ยครับ
อืม อืม ก็อาหารก่อนนะเพราะเราต้องกินทุกวันนะคะ
ครับ
ก็ง่ายที่สุดเลยค่ะคือพยายามดูว่าอะไรที่กินได้บ้างเรียกว่ากินผักกินหญ้าจริงๆค่ะกินผักกินหญ้า
เหรอฮะไอ้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่หรือเปล่าฮะ
ค่ะ อันนี้
นี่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 
นี่ นะคะเนี่ยจนตอนหลังนี่ก็ธรรมชาติก็เอื้อให้เราเยอะ
ครับ
นี่ไม่ต้องปลูกเลยสวนฝั่งนี้จะมีพริกอย่างนี้ทั่วไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าการที่เราไม่ยิงนกไม่ฟันต้นไม้ทิ้งคือให้มันขึ้นธรรมชาตินกก็มาอยู่แล้วก็นกช่วยเราปลูกค่ะ
อ๋อ ครับ
คิดว่านี่เป็นวิธีของเกษตรธรรมชาติที่แท้จริงวิธีหนึ่งค่ะ
อ๋อ อืม ครับ
ก็เราก็จะแบบ ผักบุ้งตำลึงชะอมพวกนี้มาปลูกทีหลัง
ครับ
มีพืชหลายอย่างที่กินได้ที่เราไม่รู้จักอย่างเช่นตำลึงทองเนี่ยค่ะ
ครับ
ซึ่งมันจะงอกงามได้ทุกฤดูกาลแล้วก็เอานั้นเป็นอาหารแล้วก็
อ๋อ
หน่อไม้
ครับ
ส่วนเราต้องเรียนรู้ว่าพืชบ้านนอกเนี่ย อะไรทานได้บ้างนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าในมีพืชอยู่เท่ากัน10อย่างเนี่ยคนเมืองมาจะหาอะไรกินไม่ได้เลยไปตลาดดีกว่า
เออ
นะคะ แต่ของเราก็ดูอันนี้กินได้อันนี้ใบย่านางเอามาคั้นน้ำอะไรเงี้ย
แล้วความรู้พวกนี้ไปหาได้ที่ไหนครับ
ใส่แกง ถามชาวบ้านนะ <laughs> แล้วก็บางทีคนที่มาเที่ยวเองเนี่ยพี่อาจจะปลูกต้นไม้ไว้แล้วแต่ไม่รู้จักปลูกไว้อย่างนั้นเองปลูกไว้ก่อนคนมาก็จะบอกอันนี้กินได้นะ
ถามชาวบ้านเอา ครับ
เอาไปปรุงอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้เรากินด้วยเราก็เรียนรู้ก็รู้เพิ่มขึ้นทีละอย่างค่ะ
อื ม ช่วงเวลาที่พี่ปอนตัดสินใจว่าจะละทิ้งชีวิตในเมืองมาอยู่ชนบทเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยตัดสินใจง่ายใช่ไหมเพราะพี่ปอนคนเดียวเนี่ย
ค่ะตอนนั้นแต่งงานแล้วแต่ยังไม่มีลูกค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ แต่พื้นฐานคือไม่มีหนี้สินแล้วก็ไม่คิดว่าจะต้องสร้างอะไร
ครับ
สมบัติที่มีตอนนั้นคิดว่าสมบัติ ที่เป็นของมีค่าที่สุดคือหนังสือเอง
อ๋อ
ตอนไปอยู่บ้านนอกนี่หอบหนังสือไปชุดหนึ่งหนังสือค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นฐานเป็นเครื่องมือสำคัญในการใช้ชีวิตเรานะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ขอแม่สามีก็แบ่ง ถ้วยโถโอชามหม้อข้าวอะไรให้ส่วนหนึ่งไม่เยอะเราก็อยู่ได้ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีลูกแต่ว่าตอนหลังมาต่อมา
ใช่ที่ไม่มีลูกก็ตั้งใจที่จะไม่มีลูกด้วยนะคะเพราะว่าคิดว่าสังคมเมืองเนี่ยไม่เหมาะ
ครับ อืม
เป็นชีวิตที่ไม่เหมาะเราก็ไม่ได้อยากให้ลูกเติบโตอย่างนั้น
ครับ
และที่สำคัญก็เรา ถ้าอยู่ในเมืองตอนนั้นทำงานรับราชการด้วยก็จะไม่สามารถไม่มีเวลาเลี้ยงลูกด้วยตัวเองนี่ก็คิดว่าลูกนี่
ครับ
สำคัญ ก็แต่งงานตั้ง6 ปีนะคะกว่าจะยอมมีลูกคือยอมมีลูกเมื่อคิดว่าย้ายมาอยู่บ้านนอกแล้วเนี่ยที่เราได้เลี้ยงลูก24
อ๋อ
ชั่วโมงสอนเองทุกอย่างนะคะ
อ๋อ ครับพอมีลูกแล้วการตัดสินใจมาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเนี่ยมันมีอุปสรรคบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วยิ่งยืนยันเลยนะคะแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดมากแต่มีเพื่อนไปเยี่ยมแล้วก็บอกเห็นลูกวิ่งเล่นอยู่ลูกอายุตอนนั้นขวบกว่านะคะก็เที่ยววิ่งตามลานสวนแล้วรู้จักกระแตเวียนไหมคะ
อืม ครับ ฮ่าฮะรู้จักที่เป็นไม้ไผ่ให้เด็ก
ให้เด็กใช่แล้วให้เด็กวิ่งหัดเดินใช่ค่ะ
หัดเดิน ครับ
เพื่อนก็มองโอ้ปอนเดี๋ยวลูกโตขึ้นเนี่ย ลูกจะไม่ได้เข้ามหาลัยนะถ้าขืน
เหมือนเราทำร้ายลูก
ใช่ค่ะเหมือนที่เอาลูกมาอยู่บ้านนอกเนี่ยไฟฟ้าก็ไม่มีนะคะดังนั้นทีวีพัดลมเลยไม่มีหมดหนังสือพิมพ์ก็ไม่อ่านนะคะ
ครับ ฮะ
เราก็บอกว่าเอ้ยถึงตอนนั้นมหาลัยจะตายแล้วก็ได้ หมายถึงว่ากว่าลูกจะโตคือเด็กเขาเติบโตตามอัตภาพใช่ไหมค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ลูกจะอายุ20ปีจะสอบเอนทรานมันไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ ครับ อืม
ก็คิดว่าค่อยๆเป็นค่อยไปก็สอนลูกในเรื่องพื้นฐานเองค่ะ
อืม
สอนกอไก่เบื้องต้นสอนเองก่อนกอไก่ ABC นับเลขเรื่องสีเรื่องซ้ายขวาสอนเองก่อนค่ะ
ครับ
แล้วก็เรียนรู้ผ่านการใช้ชีวิตด้วยกัน
ทุกวันนี้ลูกชายน้องปูนใช่ไหมครับ
ชื่อน้องปูนค่ะ
เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วครับ
<laughs> อยู่มหาวิทยาลัยปี3นะคะอยู่ที่มหิดลค่ะอยู่ที่มหิดล
โอ้อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดล
ค่ะค่ะ
แล้วการส่งเสียอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นอุปสรรคไหมครับเพราะค่าใช้จ่ายในการเรียนค่อนข้างสูงนะฮะ
ค่ะ อ่ ค่ะใช่ก็ดูแลอยู่ตอนเรียนประถมกับมัธยมต้นนะคะ
ครับ
ที่ยังอยู่ที่นี่กันแล้วก็เขาไปเรียนประจำที่นครราชสีมาความจริงเริ่มต้นนี่ให้ลูกเรียนโรงเรียนในหมู่บ้านเลยค่ะ
อืม อ๋อครับ
แล้วก็ครูใหญ่แนะนำเองบอกว่าเด็กเขามีพัฒนาการ
อืม
คือในหมู่บ้านจะไม่สามารถรองรับได้ก็เลยหาโรงเรียนในเมือง
อืม อ๋อ
<laughs> ช่วงแรกก็หนักค่ะก็ แต่ก็เก็บหอมรอมริบคืออย่างอื่นเราไม่ค่อยมีรายจ่ายนะคะก็เก็บเป็นค่าเทอมให้ลูก
อืม
เยอะอยู่ แต่ว่าคิดว่าผลจากการที่เราเตรียมเขาดีเนี่ยพอมปลายเขาก็ได้เป็นนักเรียนทุนนะคะ
อืม ครับ ครับ ฮะๆๆฮะ
และได้เข้าโรงเรียนที่ดีด้วยคือโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่คัดเด็กพิเศษสำหรับเด็กที่มีความสามารถทางวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะ
ครับ
แล้วก็คิดว่าเนี่ยเป็นผลจากการที่เราเตรียมเขาอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ตั้งแต่เด็กกันนะคะ
อื ม
วิธีสัมผัส สิ่งแวดล้อมอะไรเนี่ยเป็นเรื่องของอธิบายด้วยเหตุด้วยผล
ครับ โอ
เพ้ราะว่าการสอบเข้าเนี่ยก็ค่อนข้างยากการคัดเลือกนะคะยากแต่เราสนุกในแง่เราก็เห็นว่าสนุกลูกก็จะกลับมาเล่าให้ฟัง
ครับ
<laughs> ลูกบอกว่ามีขั้นหนึ่งที่เขาทดสอบเนี่ยอาจารย์ให้เชือกเส้นหนึ่งสั้นๆ
ฮะ
ให้ไม้โปรเทคเตอร์อันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็บอกว่าไปนับดูซิใบไม้ไปคำนวณว่าต้นไม้ต้นนั้นมีใบไม้กี่ใบ
เออ
<laughs> แล้วก็ต้องมีเวลาที่จำกัดด้วยใช่ไหมถ้าเขามัวไปนั่งนับมันเป็นพันใบก็เป็นไปไม่ได้เขาก็จะรู้ว่าเอาต้องไปวัดเอาเชือกวัดว่ามันเท่าไหร่แล้วก็มาเทียบกับไม้โปรเทคเตอร์แล้วก็คำนวณเขาก็จะเป็นซึ่งเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือพื้นฐานที่เวลาสอนกันนะคะ
อา ครับ อ๋อ อืมก็แม้ชีวิตจะเรียบง่ายแต่ก็แฝงด้วยความหมายหลายๆอย่างในการใช้ชีวิตที่นี่
ใช่ก็คิดว่าการศึกษานี่สำคัญให้อย่างไรก็ตามที่ว่าเด็กเนี่ยการศึกษาคือต้องให้เขา อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องรู้แหล่งความรู้รู้ว่าความรู้อยู่ที่ไหนนะคะและที่สำคัญรู้วิธีหาความรู้
อืม ครับ อื
คิดว่าเท่านั้นพอแล้วค่ะ
ม มีใครเคยบอกพี่ปอนไหมว่าชีวิตที่พี่ปอนอยู่ทุกวันนี้มันสุดโต่งไปอีกด้านหนึ่งเนี่ย
อ่า ใช่ค่ะใช่ก็เป็นเรื่องที่ลำบากใจที่จะสื่อคนอื่นนะคะทั้งที่เรารู้มันมีความสุขมากแต่ว่าจะบอกว่าคุณเอามาอยู่บ้านนอกสิ
อืม อืม
มาใช้น้ำขี้เถ้าล้างจานใช้ฟืน ไม่เสพข่าวเนี่ยค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขามากเขาทำไม่ได้ ทั้งที่เราคิดมันทำได้เพราะเราทำแล้วนะคะ ก็เข้าใจอยู่ค่ะก็เลยจะไม่เรียกร้องสิ่งเหล่านี้คือใครทำเลือกทำได้แค่ไหน
พี่ปอนมองว่าทัศนะของคนในสังคมปัจจุบันเรื่องความสุขเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
มันโหยหากันรู้สึกว่า ความสุขทางด้านวัตถุมันตีบตันหรือมันไม่พอแล้วหรือเปล่าถึงคนสนใจมากขึ้นในทางนี้
คงจะไม่นะคะพี่ดูมันก็ล่อหลอกให้เราอยากไปเรื่อยๆนะคะก็มีสิ่งล่อหลอกมากแต่ว่าบางคนอาจจะเหนื่อยกับมัน
อืม
คนที่ยังไม่พบทางออกเขาก็ยังวิ่งไล่หามันแต่ว่าถ้าเขาเห็นวิธีของเราเขาจะนึกได้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องไปอย่างนั้น แล้วก็สามารถอยู่ได้อยู่อย่างภาคภูมิใจด้วย
อืม ถ้าพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าพี่ปอนยอมแพ้ต่อสิ่งยั่วเย้าทางด้านวัตถุนิยมหรือทุนนิยม
อ่า ครับนะโดยพี่ไม่ยอมแพ้นะแต่พี่รู้ว่ากระแสหลักอันนั้นเนี่ยกระทำต่อประชาชนได้มากกว่า
ฮะ อืม
วิถีของพี่พี่อยู่ตรงนี้ไม่มีใครรู้จักว่าสิ่งที่พี่ทำเนี่ยมีความสุข
ครับ อืม ครับ
รวมทั้งแม้เขาเห็นเขาก็อาจจะ เอ๊ะมันสุขจริงเหรอมันยากลำบากจะตาย <laughs> อย่าง
<laughs>
แต่ว่ากระแสหลักเนี่ยซึ่งแม้ว่าทำให้คนอยากซื้อของคนต้องทำงานหนักนะคะแล้วก็เงินก็ยังไม่พอใช้เนี่ยแต่มันมาทางทีวีเนี่ยพรึบเดียวทั่วโลกนะคะอย่าว่าแต่ทั่วประเทศเลยทั่วโลกเข้าถึงทุกบ้านเลยนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ
พี่
อินเทอร์เน็ตไปถึงห้องนอนเลย
ใช่ค่ะ <laughs> อย่างพี่อยู่ตรงนี้เนี่ยอย่าง ก็มีอย่างของคุณเนี่ยค่ะ
ฮะ
ที่จะมารู้ว่าพี่ปอนอยู่ตรงนี้ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าคนทุกๆคนหลายๆคนจะรู้ใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ
แล้วก็ที่รู้แล้วก็จะเข้าใจด้วยเนี่ยก็ยิ่งน้อยบางคนก็ปฏิเสธด้วยซ้ำไปค่ะ
นี่เรามาถึงอะไรครับเนี่ยเป็นลักษณะเป็นเหมือนโรงเรือนอะไรสักอย่างนะฮะ
ค่ะอันนี้เป็นคอกวัวเก่าค่ะ
โอ
คือ้ก่อนหน้านี้ นับย้อนหลังไป5 เดือนไปนะคะพี่เลี้ยงวัวนมค่ะเลี้ยงวัวนมอยู่8 ปีค่ะ
ครับ โอ้ อ๋อผมเคยจำได้แล้วมันเคยมาถ่ายทำพี่ปอนที่นี่
ค่ะค่ะใช่
แล้วทำไมเลิกซะละฮะ
อ่าก็จริงๆก็กำลังดีนะคะแล้ว ก็ชอบมากเลยเลี้ยงวันนี้ก็รักวัวมากเลยแต่ก็คิดว่าถึงเวลาแล้วค่ะคืออายุ50 ปีแล้วนะก็ราชการเขา
ฮะ
early retire แล้วก็ขอ early retire บ้างก็คิดว่าทุกอย่างพอแล้วพอใช้พออยู่พอกิน
อืม
ก็หยุดพักเพื่อที่จะทำอย่างอื่นบ้าง
แต่รายได้ก็ลดลงนะ
ใช่ลดเกือบ
เกือบทั้ง
<laughs> เกือบจะทั้งหมดเลยค่ะเกือบทั้งหมดแต่ก็ คิดว่าตอนที่เราอยู่เนี่ยเรารู้จักเก็บหอมรอมริบเราไม่ได้ใช้เงินทั้งหมดที่เรามีฮะคือแม้ว่าเราช่วงเลี้ยงวัวนมเนี่ยจะรายได้เยอะบางเดือนรายได้เข้ามาเป็นแสนนะคะ
อืม ครับ อืม
แต่เราก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดเราก็ยังสมมติว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้3,000
ครับ
บาทถึงเราจะได้200,000เราก็ยังใช้3,000 บาทอยู่นั่นเองนะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งเก็บไว้เก็บไว้แล้วก็ได้ใช้ตอนนี้แล้วก็สำคัญก็ต้องใช้เป็นค่ะต้องประหยัดมาก
ฮะฮะฮะ โอ้ ครับ น่าสนใจฮะ โอ้
นี่ก็พอเลิกเลี้ยงวัวก็เลยปล่อยให้พืชคือตอนนี้ปศุสัตว์ไปแล้วก็ปล่อยให้พืชเข้ามายึดพื้นที่แทนค่ะ
โอ้นี่
ค่ะค่ะใช่ นี่ตอนนี้นี่ปลายฝนหน่อยแล้วก็ยอดแฟงก็จะน้อยเดิมก็กินทั้งดอกไปแกงส้มยอดก็ไปผัดแล้วก็
โอ้โห คุณผู้ชมนี่ปลูกเองเลยหรือว่าปล่อยธรรมชาตินะเนี่ย
ก็ให้วัวช่วยปลูกค่ะเอาบวบให้เอาแฟงให้ไส้แฟงเวลาเราทำแกงแล้วตัดข้างในไส้พร้อมเมล็ดให้วัวกิน
อ๋อบัวก็ถ่ายออกมาลงตรงนี้
ใช่ค่ะใช่ใช่
ก็เป็นปุ๋ยอีกสมบูรณ์มาก
ค่ะค่ะแล้วก็ทั่วไปเลยทั่วทั้งฟาร์มเลยก็จะมีอย่างนี้ค่ะแบบแล้วทานเองก็ทานไม่ทันมีอย่างเดียวคือต้องไปขนไปแจกเพื่อนฝูงค่ะแล้วก็คนแถวนี้เขาก็มีด้วยเหมือนกันแล้วก็ถ้าเราขายก็คงไม่เป็นเงินเป็นทองสักเท่าไหร่
โอ้ แต่พวกนี้ถือว่าเป็นกำไรการใช้ชีวิต
ก็ให้กันเลย ใช่ใช่แล้ว
มีอาหารมีความมั่นคงทางด้านอาหาร
ใช่ค่ะคือทุกมื้อถ้าไม่มีอย่างอื่นก็มาได้เลยหรือถึงมีอย่างอื่นถ้าชอบก็อันนี้เป็นยืนพื้นอยู่แล้วนะคะ
เอ๊ะถ้ามองในแง่ของการลงทุนเนี่ยถ้าให้พี่ปอนได้เรียนหนังสือในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย ถือว่าเป็นการลงทุนที่เสียดายเงินลงทุนมากเพราะว่าพี่ปอนไม่ได้เอาความรู้วิชามา
ค่ะค่ะก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะเหมือนจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าตอนเรียนหนังสือเนี่ยจะมีคำถามที่ทุกคนชอบบอกว่าเราเรียนยิ่งจบมหาวิทยาลัยนี่ใช้จ่ายเยอะนะคะแล้วก็เกิดจากภาษีประชาชนนะคะ
ครับ
เพื่อนก็บอกเอ๊ะการที่เรามาอยู่อย่างนี้เนี่ยเหมือนกับตัดช่องน้อยแต่พอตัวเราสบายคนเดียว
อืมครับ
ก็ช่วงหนึ่งเอ๊ะก็คิดไม่ออกรู้แต่เราไม่ผิดหรอกแต่คิดไม่ออกว่ามันยังไงอะนะคะ จนกระทั่งได้อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ช่วยทำงานในหมู่บ้านจริงๆจังๆเนี่ยที่เขาให้เราช่วยก่อตั้งกลุ่มเลี้ยงวัวนมนะ
อ๋อ ครับ
ช่วยไปเอาความรู้มาให้นะช่วยไปติดต่อวิทยากรนะช่วยบริหารงานนะเราไอ้ความรู้ปริญญาตรีของเราอยู่ตรงนี้เอง
อ๋อ
<laughs> ก็เลยเรื่องนั้นก็รู้สึกดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ยินดีที่จะทำเรื่องเหล่านี้นะคะ
ครับ
ยินดีที่จะทำเป็นงานที่เดี๋ยวนี้เรียกใช้ว่าจิตอาสานะคะมีอะไรที่ทำได้ก็ทำ
อื ม
ถามว่าเราเก่งไหมเราไม่เก่งแต่ว่าในขณะที่ในหมู่บ้านเนี่ยมีปริญญาตรีไม่กี่คนเนี่ย
ครับ
เราก็จะเป็นประโยชน์มาก
อืม
เป็นประโยชน์มากกว่าในเมืองซึ่งปริญญาตรีเป็นแสนๆคนนะ
ทำงานลักษณะเดียวกันหมดเลยแต่นี่ยังลงชุมชนลงท้องถิ่นนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็ลงจำเพาะอย่างด้วยก็จะเรียนรู้จากชาวบ้านก็ต้องให้เข้ามาหลายอย่างให้เขามาทำให้ดูเลยค่ะว่านี่กระเทาะเมล็ดข้างในยังไงนะ
อ่า
ไม่งั้นเราก็ไม่รู้จักไม่ได้กินได้อย่างนี้ค่ะก็ค่อยๆค่อยๆปลูก
ครับ
ก็ไม่ได้หวังอะไรต้นนี้จะหลายปีก็เริ่มมีผล
นี่เหมือนมะนาวเลยนะฮะ
คิดว่าใช่ค่ะคือที่บอกว่าคิดว่าเนี่ยเพราะตอนปลูกเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักต้นไม้มากนะ
อ๋อ
รู้แต่ว่าใบอย่างนี้คืออย่างนี้คือส้มแต่ไม่รู้ว่าคือส้มโอหรือมะนาวหรือส้มเขียวหวานแล้วก็แม้ในมะนาวเนี่ยมันก็มีหลายพันธุ์อยู่ตรงนี้อีกลูกนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีแผนว่ามันควรจะออกลูกออกผลเมื่อไหร่นี่รู้สึกจะเป็นมะนาวน้ำดีด้วยว่าผิวนิ่มมากเลยค่ะน้ำเยอะ
โอ้นี่เยอะแยะเลย ครับ อ๋อ
คือปลูกแล้วก็ลืมมันไปเลยแล้วก็ปลูกอย่างอื่นก็ปลูกไปเรื่อยๆถึงเวลาก็มาดูเอามันออกผลให้แล้วเทวดาให้ของขวัญแล้วนะคะก็มาเก็บไป
ในส่วนพี่ปอนี่พืชอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ก็เวลานักศึกษามาค่ายนักศึกษาเขาไม่ค่อยมีสตังค์นะคะบอกว่าไม่ต้องเอาอะไรมาเลย
ครับ อ่า
ถ้าเก็บเป็นมาหาเก็บเอา
อ่า
ค่ะ
ในยุคสังคมปัจจุบันเนี่ยมีคนพูดถึงเรื่องของความพอเพียงกันเยอะเลยนะครับพี่ปอน ถ้าถามพี่ปอนเรื่องความพอเพียงคืออะไรพี่ปอนจะตอบว่าไง
ก็ คิดว่าเวลาเราทานอาหารเนี่ยอาหารจะเยอะเท่าไหร่เนี่ยเราก็ทานได้หนึ่งอิ่ม
อืม
เพราะฉะนั้นคิดว่าแค่ให้มีทีละหนึ่งอิ่มแล้วก็มีที่คลุมหัวนอนกันแดดกันฝนมีเครื่องกันหนาว คือปัจจัยสี่สุดท้ายกลับมาสู่ปัจจัยสี่ มีอาหารมีเครื่องนุ่งห่มมีที่พักอาศัยมียารักษาโรคพอแล้วนั่นคือพื้นฐานที่สุดถ้าคุณได้เท่านี้แล้วก็ขีดเส้นพอได้เลย
อืม
ส่วนที่คุณจะหาเติมเนี่ยให้คิดว่ามันเป็นเพียงส่วนพิเศษมีก็ได้ไม่มีก็ได้
ครับ
ถ้าบางคนรักที่จะมีบ้านสวยๆคุณก็แต่งบ้านให้สวย
อืม
แต่ว่าถ้าไม่มีหรือถ้าคุณต้องไปดิ้นรนกู้หนี้ยืมสินมา คุณก็คิดถ้าแค่คุณมีที่คุมหัวนอนมีบ้านที่พอจะอยู่ได้เรียบง่ายก็คือพอแล้ว
อืม
คือส่วนที่เกินจากปัจจัยสี่เนี่ยเรื่องพิเศษความวิลิศมาหราทั้งหลายเนี่ยให้ถือว่ามันเป็นส่วนเสริมเข้ามามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะไม่ได้ห้ามพี่ไม่ได้รังเกียจว่าคนที่จะมีบ้านใหญ่โตบ้านดีๆบ้านสะอาดสะอ้านสวยงามเนี่ยไม่เป็นที่ชื่นชมด้วยที่เขาทำได้นะคะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าถึงกับต้องดิ้นรนแบบ แทบจะไม่มีเวลาให้ครอบครัวเนี่ยทำงานทั้งวันนะลูกไม่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่อะไรเงี้ยไม่เห็นด้วย
อืม ครับ ความสุขที่แท้ของพี่ปอนคืออะไรครับ
ความสุข ต้องบอกถ้าตอบคือเหมือนกับความสุขคือไม่ทุกข์นะ <laughs> อย่างนั้นจริงๆนะคะถ้าวัดแล้วเรื่องนี้เราทุกข์ไหมเอาไม่ทุกข์ไม่เป็นไรก็สุขแล้วก็พอแล้ว
อืม
<laughs> ค่อนข้างจะเป็นไม่ได้คิดว่าเราต้องมีนั่นมีนี่ถ้าเราไขว่คว้าหามันก็จะทุกข์อยู่เรื่อย
อืม
ที่พอมันพอน่ะ
ครับ
มันก็อิ่มแล้วนะ <laughs> มันก็พอ
<chuckles>
ก็ไม่ต้องอะไรมากส่วนที่มาคือส่วนเสริม
สุขก็พอดีอยู่ก็พอดี
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
โอ้ วิถีชีวิตเรียบง่ายที่นี่
ค่ะใช่ใช่ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่สอนลูกคือให้รู้จักจัดสมดุลทุกสุขในใจเราให้ได้นะคะ
ครับ
คือเรื่องบางเรื่องทุกไปก็ทำอะไรไม่ได้เนี่ย
อืม
ก็ไม่ต้องไปทุกข์มัน
ครับ
นะคะแล้วก็สิ่งที่ดีๆถ้าอันไหนทำได้ให้พยายามทำตุนไว้เพราะความสุขไม่ได้อยู่กับเราตลอดนะ
ครับ ครับ ฮะ
มันอาจจะหายอาจจะพร่องไปเราทำตุนไว้ก่อนนะ
โอ้ ครับ อืม โอ้โฮบ้านยัง ดูสวยงามใช้หินแม่น้ำเลยเหรอครับลำธารเลยครับ
เห็น รอบรอบพื้นที่รอบสวนฝากดินจะมีลำธารค่ะแล้วก็ไปอาศัยเก็บก้อนหินในลำธารมา <laughs> ค่ะ
โอ้โฮนี่ ผู้เฝ้าบ้าน อื้อฮือน่ารักจัง
แล้วก็คู่ทุกข์คู่ยากเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหรอครับ แต่ดูชีวิตทุกวันนี้สงบเย็นร่มรื่นมีความสุขมากนะครับ
ก็ค่ะดีพอใจอยู่ค่ะพอใจที่อยู่ก็คิดว่า เคยคิดเพื่อนก็เคยถามว่าเอ๊ะไม่เสียเวลาเหรอมาอยู่อย่างนี้คิดผิดหรือเปล่าเคยรู้สึกว่าคิดผิดไหมคือตอนนี้เขาไม่ถามแล้วล่ะว่าคิดผิดเพราะเราถ้าคิดผิดตั้ง20
อืม
กว่าปีนะคือเขารู้ว่าเราคิดอย่างนี้แน่นอนแล้วแต่เขาถามว่าเคยรู้สึกบ้างไหมว่าคิดผิดในตอนเรื่อง
ครับ ครับ
ก็รู้สึกว่าตั้งแต่ตัดสินใจตั้งแต่ วันแรกที่ลงไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่อาสมวงศ์สดิตนครนายก
ครับ
จนถึงเดี๋ยวนี้ไม่เคยรู้สึกว่าคิดผิดเลยค่ะ <laughs> คิดว่าถูกทางตลอดแล้วก็มีความสุข
อื ม คิดว่าตัดสินใจถูกตั้งแต่วันแรก
ใช่ค่ะใช่ใช่ไม่เคยตีโพยตีพายไม่เคยเสียอกเสียใจเลยค่ะมีแต่ยืนยันตลอดค่ะ
ที่คิดเลย ครับ และนี่คงเป็นสิ่งยืนยันนะครับที่เราพามาที่สวนฝากดินที่นี่พี่ปอนชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุขชีวิตที่รู้จักพอก็มีสุขและนี่คือของจริงที่เรานำเสนอกับคุณผู้ชมในวันนี้ครับ